คลิปนี้ผมจะมาตอบคำถามพี่คนนี้นะครับผมว่าใส่โค้ดปุ่มกับโค้ดปืนยังไง ก่อนอื่นเราจะมาใส่โค้ดปืน กดไปตรง loadout กดไปที่ปืน กดไปที่ปรับแต่งนะครับผมและ คุณดูเห็นนะครับผม loadout นั่นเองครับ อันที่ 3 นะครับ กดเข้าไปตรง loadout และนำเข้า แล้วก็แชร์ loadout สามารถเอาโค้ดของเราไปแชร์ให้คนอื่นได้ หรือถ้าเราจะเอาโค้ดคนอื่นมาเนี่ย นำเข้า loadout และวางโค้ดปืนของคุณได้เลยนะครับผม ส่วนโค้ดปุ่มแชร์ยังไง ใส่ยังไง กดไปตรงเซตครับผม เซตและกดไปที่การควบคุม กดไปที่โหมดที่เราต้องการจะใช้ปุ่ม ผมจะต้องการใช้ Warfare นะ กดเข้าไปที่ปรับแต่ง กดเข้าไปที่ loadout นี่ ตรงนี้เลยครับผม กรอกแชร์โค้ด 20 หลัก ก็คือโค้ดที่เราได้มาเอามาใส่เพื่อที่จะเล่นเอง หรือถ้าเราอยากแชร์นะครับผม เห็นรูปตัวแชร์ไหม ข้างหน้าโหลด กดเข้าไปเลยครับผม นี่ของผมคือก่อนหน้านี้ได้บันทึกไว้แล้ว แต่มันถาม เพื่อความชัวร์อีกครั้ง ซึ่งสร้างโค้ดใหม่เลยครับผม โค้ดใหม่ของผมก็จะเป็นอันนี้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็นี่คือโค้ดปุ่มของตัวเราเองนะครับผมก็นี่นะครับผม วิธีการที่ผู้เล่นใหม่อาจจะยังไม่รู้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ